พ่อเมืองยโสธรนะครับเป็นประธานในพิธีเจริญพุทธมนต์และบอกกล่าวบวงสรวงพระเจ้าใหญ่ศรีเมืองนะครับ ขอไปนะครับ แต่ที่จังหวัดยโสธรนะครับงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรเริ่มขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้วันนี้วันที่17นะครับท่าน เมื่อวานขอไปครับเมื่อวานนี้นะครับท่านมทสองได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ครับแต่เรามีบรรยากาศก่อนหน้านั้นมาให้คุณผู้ชมนะครับได้รับชมกันครับจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ โดยนายชันชัยสอนศรีวิชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบอกกล่าวบวงสรวงพระเจ้าใหญ่ศรีเมืองพร้อมมเหศักดิ์หลักเมืองนะครับพิธีถวายกองหดนะครับและส่งน้ำเจ้าอาวาสวัดศรีไตรภูมิในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี 2568 พร้อมด้วยนางนันทพรสอนศรีวิชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีที่วัดศรีไตรภูมิวัดกลางนะครับอำเภอเมืองยโสธรโดยมีพระครูปัญญาธรรมโกวิทเจ้าอาวาสวัด ศรีไตรภูมิเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ